สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ก็มาตรวจ 14 วัน หลังจากที่เสริมหน้าอกนะครับ Motiva ทรงกลมไป 295 กับ 275 เนาะนี้ก็เป็นยังไงบ้าง 2 วันเอ้ย 2 สัปดาห์แล้ว
ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรแล้วคือแผลก็โอเคมากค่ะแต่ก็ยก
ไม่
ไม่ได้เจ็บ
ไม่ได้เจ็บมาก
อะไรใช่ไม่ได้ตึงมากค่ะ
ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเรียกว่าปกติแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังยกของหนักอะไรมากไม่ได้เนาะ
ใช่ ปกติค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ ใช่ค่ะ
ก็ได้ไซส์ที่แบบถูกใจพอดีใจพอดีที่เรา
ใช่ค่ะ พอดี
ที่วัดไว้เนาะพอดีตรงใจไว้ตอนแรกเนาะเพราะว่าตอนแรกเป็นคนเหมือนมีเนื้ออยู่บ้าง220
ใช่ค่ะ
cc แต่ว่าเหมือนว่า
มัน
มันอยู่ด้านข้างอ่ะ
ค่ะใช่
มันไม่ เลยไม่เห็นชัดเจนไม่เห็นเนินชัดเจนนะ
ค่ะ
ก็จริงๆจุดประสงค์ที่เสริมหน้าอกครั้งนี้นี่คืออะไรยังไงครับ
อยากใส่เสื้อผ้าแบบ แบบเสื้อในค่ะมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก็คือใส่ชุดชั้นในแบบเล็กสุดก็ยังหลวมแล้วก็มีความแบบว่า เนื้อแบบ
เพราะเดิมมันเป็นคัพเอเลยอะเนาะ
เนื้อไม่เต็มอะค่ะ ใช่ก็คือเอแล้วก็เล็กสุดแล้วคือลำบากในการ
การใส่ชุดสวยๆ
ซื้อชุดชั้นในใช่ค่ะแล้วแบบใส่มันก็แบบ
เอา
หลวมๆหลวมๆไปหมดใช่ค่ะ
อ่า แล้วคุณแนนทำงานอะไรยังไงอะครับ
ตอนนี้แบบว่ายังหารอ
แต่ว่า
ใช้เวลา ที่แบบว่ารองานใหม่ใช่ค่ะ
ทำออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำงานออฟฟิศ
ใช่
ก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปอย่างเงี้ยแหละเนาะ แต่ว่าก็คือเราก็เหมือนแต่งตัวอยากให้สวยขึ้นใช่ไหมครับก็อยากได้ไซส์ที่มันประมาณคัพซีต้นๆอะไรแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมถึงเราไม่อยากได้แบบใส่400 350 อะไรอย่างเงี้ย
ดู กลัวแบบว่าอนาคตแบบค่ะ
อืม
แล้วก็ใหญ่เกินไปแบบหนูเป็นคนตัวเล็กไงคะถ้าทำใหญ่หนูอาจจะแบบ
ตัวเล็กเนาะน้ำหนัก50สูง156
ใช่ค่ะก็เลยกลัวว่า
สูง 156นี่ถ้าจะใส่300นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วอะเนาะ 295นี่ก็เยอะแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อย่างดูกลัวแบบตัวใหญ่เกินไปอะค่ะอยากได้อะไรที่แบบพอดีอะไรเงี้ย
เคยเห็นอยู่เหมือนกันใช่ไหมใครแบบตัวเล็กๆแล้วไปใส่แบบ
ใช่มัน
400อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะใหญ่มากแล้วแบบ
เป็นไงอ่ะเออ
เพื่อนหนูก่อนนี้ตอนเด็กค่ะเขาตัวเท่าหนูแต่ว่าหน้าอกเขาใหญ่ก็เลยดูแบบตัวใหญ่ไปเลยแต่จริงๆเขาตัวเท่าหนู
ไปทำมาใหญ่
ไม่เขาธรรมชาติของเขาอะค่ะแต่ว่า
แต่มันใหญ่มันก็ดูอ้วนอะไรอย่างงี้นะ
ใหญ่มันก็เลยดูตัวใหญ่ดูอ้วนใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็คือเราก็กลัวจะดูตัวตัน
ดูตัวอ้วนตัวตันใช่ว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่า อ่าฮะก็เลยหาข้อมูลมาเจอที่ Dreamclinicth ยังไงเอ่ย
ค่ะ ก็คือเห็นเพื่อนเหมือนกันค่ะเพื่อน
เพื่อนมาทำอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่มาทำแล้วแบบทรงสวยแล้วก็แบบว่ารีวิวของทางคลินิกอะค่ะใน IG อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีกับก่อนและหลัง before after ของคนนั้นแล้วแบบบอกเนื้อนมก่อนทำหรือหลังทำแล้วก็เคสต่างๆอะค่ะใช่ละเอียด
อืมว่าแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะหน้าอกเล็กหรือว่าไม่เท่ากันบางอย่างหนูก็ไม่เท่ากัน
เออ เราก็มีปัญหานมมันไม่เท่ากันกระดูกสันหลังคดด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
กระดูกสันหลังคดที่เจอกันบ่อยนะคือพอกระดูกสันหลังคดกระดูกเอียง
ค่ะ
scoliosis นี่คือกระดูกเอียงนะกระดูกจะไม่ตรงดูง่ายๆก็คือเวลาส่องกระจกยืนตรงๆเนี่ยจะเห็นเอวข้างหนึ่งอ่ะมันคอดมากกว่าอีกข้างหนึ่ง นะอย่างเงี้ยก็จะเห็น คนส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่บ้างนะ หลายๆคนแบบเหมือนทำงานออฟฟิศน่ะนั่งพิมพ์
ใช่ใช่ ก็จะมีข้างหนึ่งที่
หรือสะพายอะไรข้างหนึ่งเหมือนไหล่สูงกว่าอีกข้างอย่างเงี้ยก็คือเป็นสัญญาณแรกและของตัวเอียง
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่คนตัวเอียงถ้าเอียงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าพอเจริญเติบโตมาเนี่ยกระดูกมันจะไม่เท่ากันกระดูกซี่โครงสองข้างมันจะไม่เท่ากัน ก็ของเราก็เป็นเหมือนกันนะมีความที่นมสูงต่ำต่างกัน
ใช่ค่ะ ไม่ต่างกัน
คือจริงๆถ้าไม่วัดมันก็ไม่รู้อันนี้หมอจะวัดแล้วก็บอกเลยว่าของเราเนี่ยข้างซ้ายสูงกว่าข้างขวา1เซนทำให้อาจจะต้องลดไซส์ข้างหนึ่งให้มันเล็กลงสรุปเขาก็คือใช้295ข้างขวา
ค่ะ
275ข้างซ้ายเนาะเพราะกระดูกมันเอียง
ใช่ค่ะ เอียง
หัวนมก็จะเอียงแผลมันก็จะไม่ได้เท่ากันเป๊ะ 100% เนาะซึ่งเรื่องแผลเท่ากันเนี่ยมันหมอว่าไม่จำเป็นแค่ว่าเราต้องวางซิลิโคนให้อยู่ตำแหน่งที่ตรงกลางหัวนมอันนั้นสำคัญกว่า ถึงแม้ว่าตัวเราจะเอียงไปนิดนึงเนี่ย
ค่ะ อืม
นมมันก็ต้องเอียงตามมันจะดูไม่ออกหรอก แต่ว่าถ้าเราเกิดไปมีหมอบางคนแบบอ้าวไม่ได้ต้องใส่ไซส์เท่า
ชอบแบบ
ระดับเท่ากันปรากฏหัวนมก็จะชี้ไปคนละทิศกันเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นเทคนิคก็คือใส่ตามตัวนั่นแหละตัวเราเอียงก็อาจจะต้องปรับซิลิโคนให้มันเอียงตามแผลก็จะเหลื่อมๆกันเล็กน้อยเนาะ
ใช่
ซึ่งก็ไซส์300ก็คือตอบโจทย์เราที่บอกว่าใส่เสื้อ
ค่ะ
ตัวเล็กๆแล้วจะดูโอเคขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ใส่บราก็เป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ เป็นทรงสวย
ก็
<laughs> รู้สึกว่าดูเต็มขึ้น
นมสวยของเราคืออะไรอ่ะที่แบบความคิดเนี่ย
เขาสวย ดูแบบว่า ดูแบบ สมมาตรคือยังไงแบบเต็มอะค่ะใส่เสื้อในแล้วแบบ
หนึ่งก็คือมันเต็มมีเนิน
สมใช่ค่ะมีเนินสวยแล้วก็ไม่ห่างแล้วก็ไม่ชิดเกินไปบางทีแบบใหญ่มากแล้วก็มาชิดกันตรงกลางหรือก็แบบกลัวว่าที่จะเป็นนมแฝดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าเสริมใหญ่
ใช่ เพราะบางทีเขาโฆษณาแบบว่านมใหญ่ต้องชิดต้องชิดเหมือนชมอะไรก็ไม่รู้อะประมาณนั้นอะแต่ว่า
ใช่ชิดอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าไม่นะ ใช่ค่ะ
บางทีเหมือนโดนเขาหลอกนะเพราะนมชิดติดหลายๆครั้งเป็นนมแฝด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วนมที่ทำมาถ้ายืนอยู่หน้ากระจกแล้วไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยมันต้องมีร่องหนึ่งนิ้วมือเนาะอันนี้ต้องขอยืนยันว่าเนี่ยอย่างเคสอย่างเงี้ยคือ1นิ้วมือ
ใช่ก็ต้องมีร่อง
เพราะว่าเวลาใส่บาร์ดันนิดนึงอ่ะบาร์เนี่ยมันมีหน้าที่ดันให้เข้าหาอยู่แล้วแหละร่องมันจะชนกันพอดีแต่เมื่อไหร่ถ้าแบบไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็ชนแล้วเนี่ยมันอาจจะพอใส่บาร์นิดนึงแฝดแล้ว
แต่ใช่
ส่วนด้านข้างเราก็ต้องไม่ให้เกินด้วยอย่างนี้ก็คือถือว่าไม่เกินเนาะเรียกว่าพอดีตัวเพราะว่าหมอวัดแล้วให้มันพอดีตัวสองข้างเลยเนาะมีการเย็บล็อกร่องตรงกลางเพื่อถ้าไม่ล็อกบางทีมันเอียง
ค่ะพอดีค่ะ เอียง
ไปเอียงมายิ่งกระดูกคนเรามันไม่เท่ากันคน 90% นมไม่เท่ากันหรอกซ้ายกับขวา
เอาสิ
อย่างนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะที่ใส่ซิลิโคนไม่เท่ากัน ก็แต่ว่าพอทำมาแล้วได้กลับมาเท่ากันเลยเนาะซ้ายกับขวา
ใช่ ใช่ค่ะสวย
เพราะว่านมที่สวยก็คือต้องเท่ากัน
ค่ะ
เนาะต้องดูใกล้เคียงกันมากที่สุดไม่เป็นบล็อกไม่เป็นขอบไม่ใหญ่จนล้นจนเกินตัวเนาะ
ใกล้เคียง ใช่ค่ะ
จริงๆทำใหญ่ก็ได้ถ้าเราเนื้อเยอะแต่ว่าเราจะชอบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวบางคนใส่ใหญ่มันจะดูตันดูอ้วนอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางคนถ้าหลายๆที่เขาไม่ใช้ทรงที่วัดให้ดีเนี่ยเขาก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้บางครั้งมันจะล้น
ใช่ค่ะหนูกลัว ใช่มันก็จะล้นออกค่ะ
ออกข้างกลายเป็นก้อนอยู่ที่รักแร้อย่างเงี้ยก็มีได้หรือว่าเป็นบล็อกขึ้นมาเป็นคอขึ้นมาเป็นนมเลย
ใช่ค่ะ
ก็ดูไม่ธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องความนิ่มด้วยอันนี้เป็นไงนะครับ
ก็นิ่มนะ
เริ่มนิ่มขึ้นมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเป็น
ก็มีแบบใส่สายเดนเนาะมีการส่องกล้องให้หยุดเลือดให้ดีนะครับ
ค่ะ
ก็สรุปว่า2สัปดาห์นี้ก็เรียกว่าจะแต่งตัวอะไรได้แล้วเนาะเพราะว่าเหมือนที่
แต่งตัวได้ค่ะ
Dreamclinicth ก็จะหายไวกว่าที่อื่นความบวมช้ำไม่มีแล้วก็เจ็บนี่ก็ไม่ได้แบบ10ล้อทับแน่นอน
ค่ะใช่แบบสบายแบบคือมัน ตอนตื่นมาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็แค่ตึงๆวันแรกอะไม่รู้สึกอะไรเลยแบบไม่ได้เจ็บมาก
อืม
คือชิวๆอะค่ะแต่ว่าเหมือนวันสองวันที่สองที่สามอะค่ะส่วนมากจะตึงๆที่แผลมากกว่าค่ะใช่แล้วที่เหลือก็ชิวๆเลย
อ่า อืม
จะเป็นตรงที่แผลมากกว่าตรงที่เสริมขึ้นไปเนาะ
เชียงแผลตอนนี้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีความกังวลที่เรื่องของการดมยาสลบ คุณแม่กังวลอย่างเงี้ยเห
คุณแม่
ใช่
รอ
ว่ายังไงบ้างคะ
ตอนแรกแม่แบบว่ากลัวที่แบบเขาก็เห็นข่าวนู่นนี่นั่นนะคนมีอายุเขาก็เป็นห่วงเรา
แล้วเราคิดว่าเราต้องเลือกอะไรถ้าจะเสริมหน้าอกแล้วแบบให้มันปลอดภัยอย่างเงี้ย
ธรรมดา วางยาสลบหนูว่าโอเคสุดแล้วนะเพราะว่าแบบเป็นการผ่าตัดใหญ่อะค่ะใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
หนูว่านะแบบ
เราก็ต้อง search หาที่ที่เขาเป็นหมอเฉพาะทาง
ใช่ที่ ใช่ค่ะอย่าง
ต้องเลือกศัลยแพทย์ตกแต่ง แล้วก็ดมยาสลบด้วยเป็นวิสัญญีแพทย์คอยดูแลเนาะไม่ใช่แบบว่าฉีดแต่ยา
ที่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชี
ยาเชอยาเบอร์ยาชาฉีดแล้วไม่ชาอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
อย่าเบลอร์ไม่น่าได้นะคะ ไม่ใช่ใช่ค่ะกลัว
เบอร์เบอร์แบบโวยวายอะไรเงี้ยก็มีคือแบบอันตรายมี
ใช่ค่ะเรียกแบบว่าแบบที่ดีดีกว่าเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็เห็นประทับใจเรื่องการวัด
ใช่ ใช่ค่ะแบบว่า
ไซส์เป็นยังไงฮะ
ละเอียดดีแบบว่าคุณหมอแบบว่าเพราะว่าหน้าอกเราไม่เท่ากันใช่ไหมคะแล้วคุณหมอก็แบบมีการวัดเนื้อนม แล้วก็แบบ ขนาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีให้ลองหลายไซส์อะค่ะเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยอย่าง
มีอยู่สัก5ไซส์อ่ะ
ค่ะ
<laughs> ให้ลอง
เยอะมากเลยค่ะแบบว่าใส่แล้วก็แต่ว่าก็เลือกไซส์นี้
ไปตั้งแต่ 245จนกระทั่ง350เนี่ย
ใช่แต่
สุดท้ายเราก็มาเอาตรงกลางประมาณ 300นี่แหละ
ใช่ ใช่ค่ะกำลังโอเคนะหนูว่าแบบสวยทรงกำลังแบบเดินคล่องใช้ชีวิตแบบว่าสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่านะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
ฮะก็สุดท้ายรีวิวความประทับใจ
ก็รู้สึกว่าที่ Dreamclinicth นะคะเป็นมีคุณหมอแล้วก็พี่ๆทีมงานค่ะที่ดีน่ารักแล้วก็ปรึกษาดีค่ะคุณหมอก็ให้ความปรึกษาแล้วก็ให้แบบว่า คำแนะนำอะค่ะที่ แบบปลอดภัยอะค่ะทำแล้วออกมาสวยแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะบอกถ้าเราทำใหญ่ไปหรือว่าเกินไปมันก็จะแบบมีผลถึงอนาคตนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ทำพอดีตัวก็ออกมาแล้วก็สวยแล้วก็ปลอดภัยอะนะ ด้วยค่ะโอเคค่ะ
อ่า ครับก็ขอบคุณนะครับที่มารีวิวให้นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะติดตามหลังจากนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะ ค่ะ
ตลอดสามเป็นหนึ่งเดือน3เดือน6เดือนอย่างนี้เรามาเช็คกันเรื่อยๆนะตอนนี้หมอตรวจแล้วก็ปกติดีเนาะขอบคุณคุณแนนมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ